ครอบครัวสายปฏิบัติทั้งคู่ถือว่าเป็นแม่ลูกที่แบบว่าเป็นคู่ธรรมะกันเลย
ค่ะ ทุกวันนี้เนี่ยเราเจอกันเราคุยกันเราจะคุยกันแต่เรื่องธรรมะนะ
การที่ลูกน่ะได้ เชิญชวนไปเรียนพระอภิธรรมนะก็เท่ากับให้โอกาสแม่เจริญกุศล
โอ้
เพราะว่าการไปเรียนเนี่ยรู้สึกเลยว่ามีความสุขสิ่งที่แน่คือไม่แน่นอนความตายเป็นสิ่งที่ไม่แน่
ค่ะ
เดี๋ยวนี้พรุ่งนี้กี่ชั่วโมงข้างหน้าดังนั้นเนี่ยการเตรียมตัวที่ดีที่สุดคือการระลึกรู้ตลอดเวลาว่าโอกาสที่เราจะตายเนี่ยมันมีได้ตลอดเวลา
ซื้อพระไตรจีวร12ผืนมันก็10,000 กว่าบาทอะเนาะ กูเสียดายเงินจังเลยอ่ะฉันไม่อยากจะซื้อแล้วว่าซื้อไปแล้วไปอยู่บ้านตามบ้านสีกาอีกหรือเปล่า
ไม่อยากให้มีความคิดแบบนี้ที่จะบอกมดดำว่าการเป็นพระสงฆ์ที่ดี เป็นยากมากๆค่ะ
ทุกวันนี้พระสงฆ์ที่ดีอาจจะมีอยู่
มี
แต
มีแน่นอน
แน่นอน มีแน่นอน
่ การเป็นพระที่ดีเป็นยากมากๆ
เป็นยากทำไมพี่ถึงไม่เสื่อมศรัทธารู้ไหมเพราะพี่อะลงทุนลงแรงไปโกนหัวบวชมา2 รอบแล้วแล้วพี่ได้พิสูจน์แล้วว่าพระพุทธเจ้าคือที่สุดเป็นมหาบุรุษของโลกใบนี้ท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่สามารถเห็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ไม่มีวันเห็นพี่กล้าพูดกับมดดำแบบนี้เลยนะ
ท่านผู้ชมฮะที่จริงแล้วตอนนี้เรายังเข้าพรรษากันอยู่นะ
ค่ะเข้าพรรษาค่ะ
เราลืมไปไหมเราลืมไปว่าตอนนี้มันช่วง
อุ้ยแต่เรื่องวุ่นๆเลยแบบโอ้
มันไม่ ข่าวพระทั้งหมด จริงๆ
ค่ะ
พี่กิ๊กคิดไม่ออกว่าถูกแขกรับเชิญบอกว่าวันแม่เชิญพี่กิ๊กนั่นแหละมาเป็นแขกรับเชิญ
และเชิญพร้อมคุณแม่เลย
มาพร้อมคุณแม่เลยแล้วกัน
ของคุณแม่เลย
สวัสดีนะคะสวัสดี
ขอต้อนรับคุณ
สวัสดีคร
ค่ะ
มยุรินทร์และก็แม่มยุรินฮะ
ับสวัสดีคุณแม่ด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
ซึ่งเป็นแม่สายปฏิบัตินะฮะแล้วครอบครัวสายปฏิบัติทั้งคู่อย่างที่บอกพี่วันนี้ขนาดตัวเองทำอะไรเกี่ยวกับคชาพาไปมูไปวัดไปวาหรืออะไรเป็นคนที่ชอบมูนะ
ค่ะ
เจอข่าวทุกวันอย่างเงี้ย เชื่อไหมอันนี้ต้องอยากให้พี่มาสอนตัวเอง ปรากฏต้องซื้อผ้าไตรจีวร ผ้าไตรจีวรอะไปถวายพระซึ่งปกติตัวเองเป็นคนที่ชอบซื้อผ้าไตรจีวรถวายพระมากไปไหนก็จะถวายสังฆทานวันนั้นอะ ซื้อผ้าไตรจีวร12ผืนมันก็10,000 กว่าบาทอะเนาะ กูเสียดายเงินจังเลยอะ ฉันไม่อยากจะซื้อแล้วว่าซื้อไปแล้วไปอยู่บ้านตามบ้านสีกาอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
วันนี้มันเป็นความคิดอย่างเงี้ยมันผิดไหมพี่
จริงๆมันจะบอกว่า อย่าไปพูดว่าผิดเลยค่ะมดดำต้องบอกว่าไม่อยากให้มีความคิดแบบนี้พี่อยากจะพูดว่าที่มดดำเป็นอ่ะเป็นเพราะว่ามดดำอ่ะยังไม่ได้มีศรัทธาหรือความรักเคารพกับสิ่งที่ควรจะศรัทธาสูงสุด นั่นหมายถึงพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ มดดำต้องเข้าใจประเด็นก่อนนะคะว่าเมื่อพระเจ้าทรงดับขันธปรินิพพานเนี่ยท่านไม่ได้ฝากพระศาสนาเอาไว้กับตัวบุคคล
อืม
ท่านฝากพระศาสนาเอาไว้กับพระธรรมและพระวินัยที่พระองค์ทรงแสดงเอาไว้อย่างดีแล้วบัญญัติไว้อย่างดีแล้วนั่นคือตัวแทนของพระพุทธองค์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า
อืม
มดดำมีตถาคตโพธิศรัทธาคือเชื่อมั่นในคำสั่งสอนของพระพุทธองค์แล้วเราเดินตามรอยบาทของพระธรรมของพระพุทธเจ้ามดดำจะเข้าใจว่าพระสงฆ์ก็มีสองแบบ คือสมมุติสงฆ์ที่เป็นลูกชาวบ้านแล้วก็อยากจะไปขัดเกลาตัวเองโดยใช้พระธรรมพระวินัยแต่อีกประเภทหนึ่งคือ บุคคลที่เป็นลูกชาวบ้านนี่แหละที่สามารถจะขัดตัวเองตามพระธรรมคำสั่งสอนแล้วสามารถจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นพระอริยสงฆ์สาวกได้
อืม
อืม
นั่นแหละคือคู่แห่งบุรุษ4คู่นับเรียงตัวบุรุษได้8บุรุษนั่นแหละคือสงฆ์ที่เราควรเคารพบูชานั่นแหละเป็นสงฆ์ที่เป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐ
อืม
ถ้าเราเอาศรัทธาของเราไปอยู่กับบุคคลที่เป็นสมมุติสงฆ์
อืม
ก็คือบุคคลที่เป็นลูกชาวบ้านนี่แหละแต่วินัยเขาไม่ครบนะ
อืม
เมื่อพระวินัย217ข้อไม่ครบแล้วยังมีวินัยข้อเล็กข้อน้อยอีกเป็นพันข้อนะพี่จะบอกมดดำว่าการเป็นพระสงฆ์ที่ดี เป็นยากมากๆค่ะ
อืม
อ๋อเหรอ
ใช่
เพราะฉะนั้นพี่กำลังบอกว่าทุกวันนี้พระสงฆ์ที่ดีอาจจะมีอยู่
มี
แต
มีแน่นอน
แน่นอน มีแน่นอน
่ การเป็นพระที่ดีเป็นยากมากๆ
เป็นยากเพราะว่าต้องเข้าใจก่อนว่าวินัยสงฆ์217ข้อเนี่ยมีเพื่ออะไร
อืม
ไม่ใช่เพื่อทำให้บุคคลเหล่านั้นประสบความสำเร็จทั้งโลก แต่เป็นสิ่งที่ทำให้เราหมดกามสุขก็คือประหารซึ่งตัณหามานะทิฏฐิความโลภความโกรธความหลงเดินทางสู่ความพ้นทุกข์คือมรรคผลนิพพานเพราะฉะนั้นพระ
อืม
เราสามารถจะบอกได้บอกว่าพระที่มีวินัยไม่เหมาะสมมันก็เหมือนเป็นอาชีพอาชีพหนึ่ง
พี่แล้วเราตักบาตรทุกวันอย่างเงี้ยเอาจริงนะ
อืม
พระกรุงเทพเนี่ยแหละตักบาตรทุกวัน เพราะเราก็กลัวแค่ว่าโอ้ตายแล้วคนที่เราตายไปปู่เราตายไปย่าเราตายไป
จะไม่มีข้าวกิน
ญาติพี่น้องเราตายไปกลัวจะไม่มีข้าวกินเราตักบาตรทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยแล้วทุกวันนี้ พระตักปุ๊บ ไม่มีเงินพระยังด่าเลย
อืม
อยู่ปัจจัยอยู่ไหนล่ะ
มดดำรู้ไหมจริงๆเนี่ยพระสงฆ์เนี่ยท่านไม่ควรจะอยู่ใกล้กับเงินเนาะท่านรับเงินนี้เป็นอาบัติ
อืม
อืม
เราเองเราก็ไม่ควรจะถวายเงินพระด้วยแต่ก็
ถูก
ค่ะ
เข้าใจเดี๋ยวนี้ด้วยกฎกติกาสังคมการที่พระหนึ่งรูปจะมีกัปปิยะหนึ่งคนเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากๆแต่ว่าโดยหลักของพระวินัยเนี่ยเรื่องของสตางค์เรื่องของสตรีเนี่ยเป็นสิ่งที่พระควรจะอยู่ห่างไกล
อืม
สตางค์กับสตรีสอง
อืมสตางค์กับ
ใช่ใช่
อย่าง
สตรี
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่
ควรอยู่ห่างเข้าไว้
เดี๋ยวนี้พระตุ๊ดก็เยอะค่ะ
ยพี่
พระตุ๊ดเยอะค่ะ
ไอ้นี่ก็มองในแง่ร้ายตลอด
จริง
แต่
มันก็มี
ๆพ
พี่
ดีๆก็มีนะแม่เนาะ
ระตุ๊ดเยอะ
เออเนาะ
พระตุ๊ดก็เยอะค่ะ
คืออย่าไปเสื่อมศรัทธากับเรื่องแบบนี้
ไม่ คืออย่างนี้พี่จะบอกว่ามดดำจะต้องวางศรัทธาตัวเองว่าฉันทำบุญเพื่อสืบต่อพระศาสนา
อืม
เพื่อสืบต่อพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ถ้าเกิดว่ามดดำคิดว่าจะทำเพราะว่าสงฆ์คนนี้คนนั้น มันได้บุญไม่เยอะ
อืม
หนูเข้าใจไหมเพราะว่าหนูทำบุญแบบเจาะจงว่าต้องท่านนี้ถ้าพระท่านนี้มีปัญหาฉันมีปัญหาแบบเนี้ยแสดงว่าเรายังเป็นผู้ที่ยังไม่เข้าใจว่าเราควรจะวางศรัทธาที่ถูกต้องเอาไว้ที่ไหนอย่างที่พี่บอกมดดำ
คำถามพี่สมมติวันเนี้ยโอ้โหเราจัดสังฆทานด้วยใจจริงของเราเลยเอาวันเกิดเราเนาะ
ค่ะ อือฮึ
เราต้องการจะซื้อสังฆทานไปซื้อของอย่างดีมาเลยสังฆทานชุดหลายหลายพันอย่างเงี้ย แล้วพระองค์นั้นที่เราไปถวายอะ
เอาไปให้สีกา
นู่นน่ะไปอยู่กับสีกากอฟอะไรอย่างเงี้ยแล้วบุญเรายังจะได้อยู่ไหม
ได้
ได้จริงๆเหรอพี่
ได้สิ ญาติโยมมีหน้าที่ถวาย คนที่เอาไปจัดการก็เป็นเรื่องหน้าที่ของพระแล้วเราถวายแล้วจบแล้วท่านเป็นแค่ตัวแทนของสงฆ์
อืม
หมุพี่ถึงบอกว่ามดดำต้องวางเจตนาดีๆเราถวายทานนี้เพราะบุคคลคนนี้เป็นตัวแทนของพระสงฆ์
อย่าไปที่บุคคล
ทั่วสังฆมณฑลเวลาถวายทานมันต้อง
ให้มันจบที่เราอย่าไปคิดว่าไปต่ออืม
จบที่เราเบาที่สุด
อืม
เออจบที่เราเบาที่สุด
ใช่
เพราะพี่ถามมดดำอย่างนี้เอาต่อให้เป็นพระที่เป็นพระอริยสงฆ์เลยนะแต่ท่านต้องการที่จะขัดเกลากิเลสของมดดำสมมติมดดำเอาสังฆทานเนี่ยไปถวายท่านเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วท่านโยนทิ้งต่อหน้าเลยอะ
อืมอืม
อืม
อืม
มดดำโกรธท่านได้ไหม
อ่ะกดได้
ทำไมจะโกรธได้ในเมื่อมดดำถวายท่านแล้วของ
เออ
เออ
ชิ้นนั้นเป็นของใคร
มันออกไปจากเราแล้วไง มันไม่ใช่
ของชิ้น
ของเขาไป
ของเราแล้วไง
นั้นของก็ใช่
แล้ว
ใช่
แล้วจะไปโกรธท่านเพื่อ
เออ
มันไม่ใช่ของเราแล้ว
มันไม่ใช่
มันไม่ใช่
เราให้เขา
ของเราแล้ว
ของเรา
ไปแล้ว
ก็เราละแล้ว
แล้ว
เออ
ไงเราละกิเลสตรงนี้ให้ท่านแล้วไง
ใช่ ให้แล้วไงเพราะให้ที่ถูกต้องนะ
อืม
อืม
คะต้องให้ด้วยการ
อืม
ต้องให้ด้วยความฉลาดอ่ะก็คือว่าให้แล้วสละขาด
เออ
ให้แล้วไม่ยกตนชูตนเปรียบเทียบตนให้ด้วยความเคารพยำเกรง
อืม
ให้เพราะว่าเรามีศรัทธาให้เพราะเชื่อกรรมและผลของกรรมที่สำคัญคือให้แล้วถูกการถูกเวลา
ถ้าพระปลอมอ่ะ
ค่ะ
ทุกวันนี้มันมีพระปลอมเนาะเอาจริงๆพระที่ไม่ใช่พระจริงๆคำถามอาจจะเยอะหน่อยนะพี่นะเพราะว่าอยากจะได้คำตอบเหมือนกัน
อืม ค่ะ ได้เลยกลับมาเลย ถ้าไม่เคลียร์ก็บอกมานะ
จริงๆแต่บอกว่าเอาตรงๆเพราะตัวเองเนี่ยทำคชาพาไปมูที่พาไปวัดไปว่าคิดอยากจะเลิกทำเลยนะ จริงๆ
เพราะ
เพราะรู้สึกเสื่อม เพราะรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะไปสนับสนุนให้แบบว่าคนเสื่อมไปอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามดดำสนับสนุนให้บุคคลทุกคนได้มีโอกาสได้เข้าใจพระธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้ามดดำจะมีกำลังใจในการทำและไม่มีวันเสื่อมศรัทธาจริงๆเพราะว่าพี่จะบอกมดดำนะว่าพวกเราทุกคนน่ะที่เป็นพระพุทธศาสนานะคะแล้วก็เป็นชาวพุทธเนี่ยโชคดีมากที่ได้เจอพระพุทธเจ้าเพราะว่ากว่าท่านจะสั่งสมบารมีเพื่อมาอุบัติขึ้นแล้วสามารถจะเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนได้เนี่ย
อืม
ยาวนานคือเรียกว่าสั่งสมบารมีมายาวนานมากอะเพราะฉะนั้นพี่ไม่อยากให้มดดำหมดศรัทธาเพราะว่ามดดำเป็นคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าทานบารมีศีลบารมีปัญญาบารมีของเก่าทำมาเยอะมากเพียงแต่ว่าปัจจุบันชาติต้องทำต่อไปอย่าเอาบาปกรรมของคนอื่นมาตัด
อืม อืม อืม
บุญกุศลของตัวเอง
ไม่แต่อ่านข่าวแล้วอะเนาะ
มันเห็นเอาต้องยอมรับ
มันอ่านข่าว
แต่เราไป
พอข่าวปัจจุบันมันหมดศรัทธา
โอ้
เพราะว่ามดดำเอาศรัทธาตัวเองไปวางไว้กับบุคคล
กับบุคคล
พี่ถามว่าพระสงฆ์ในเมืองไทยอ่ะมีหลักแบบ 1-3 แสนรูปพี่ถามเลยว่าถ้ามีพระที่แบบทำตัวไม่ดีอ่ะ เอาแค่วันละรูปอ่ะเป็นข่าวทุกวันไหมแล้วพี่ถามว่ามดดำบอกพระไม่ดีคุณชี้นิ้วไปบอกว่าพระไม่ดีอีก3นิ้วคุณชี้มาหาตัวเองเราศีล5ครบหรือยัง
เออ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 
อืม
อืมอืม
จริง
พระมีศีลกี่ข้อมดดำในพระวินัย227ข้อไม่รวมกับวินัยปลีกย่อยอีกเป็นพันข้อพี่ถึงบอกว่าพระดีเป็นยากเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าพระองค์ไหน
เออ
ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเรามีหน้าที่สนับสนุนท่านให้ท่านได้มีโอกาสเป็นสงฆ์ต่อไปบุคคลใดที่เขาทำอาบัติปาราชิกเขาต้องถูกพระวินัยคัดแยกออกไปแน่นอน แบบที่เราเห็นในข่าวทุกวันนี้คือพระที่ไม่สามารถ ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยของพระพุทธองค์ได้ค่ะเขาก็เป็นตัวอย่างให้เราเห็นเขาก็ต้องไปเพราะเรื่องของทางธรรมเนี่ยบุคคลนั้นๆบวชเข้ามาเพื่ออะไร
อืมอืม เขาก็ต้องไป
เขาบวชเพื่อมรรคผลนิพพานนะ
อืม
เพื่อความพ้นไปจากโลกไม่ได้บวชเพื่ออ๋อกามสุขอยากเห็นอยากได้ยินอยากได้กลิ่นอยากลิ้มรสกระทบสัมผัสอะไรที่มันเป็นคนโลกโลกปุถุชนเป็นการไม่
เออเนี่ย คำนี้เคยได้ยินกับพระพม่าพูดเขาบอกพระพม่าเขาจะแบ่งเป็นสองอย่างเลย
ค่ะ
บวชเพื่อบวชเรียน
อืม
อ่าฮะ
ไว้สำหรับแบบเป็นเด็กเรียนนะ
บวชเพื่อปฏิบัติ
ไม่ใช่
คันถ
ไปสู่มรรคผล
ไว้เรียน
ธุระ
นิพพาน
หนังสือ
ไว้เรียน
เอา
ไว้เรียน
หนังสือ
ไปเรียนเรื่องสิ่งนี้
เป็นเด็กไว้เรียนหนังสือคือพ่อแม่ไม่มีนะ
ไม่มีโอกาสในการเรียนก็บวชเพื่อเรียน
ก็จะได้เรียนในโรงเรียนพระสงฆ์ถูกต้องไหมก็จะเป็น
ของเราก็มี
ค่ะ
ของเราก็จะมีแต่
ของเราก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
พระพม่าอีกส่วนหนึ่งจะบอกว่า บวชเพื่อที่จะไม่กลับมาเกิดอีกแล้ว
อืม
แล้วมดดำรู้ไหมว่าการอุบัติขึ้นขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้อุบัติขึ้นมาเพื่อให้เราทุกคนยังวนในการเกิดแก่เจ็บตายในวัฏฏะสงสารนี้
อืม
ท่านอุบัติขึ้นมาเพื่อให้บุคคลที่มีธุลีในตาน้อยเดินทางสู่ความพ้นทุกข์คือไม่ต้องเกิดไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องตายอีกแล้ว
อืม
อืม
พี่เนี่ยอย่างวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยพี่
ค่ะ
ถามว่าตัวพี่เองทำบุญไปเท่าไหร่
ทำค่ะ
ทำเราทำตั้งแต่สมัย SMS 9 บาทถูกต้องไหมหรือแม้กระทั่งไม่ต้องอะไรหรอกเมื่อก่อนกรีนเวฟเรา
ทำ
ใช่
หรืออะไรก็แล้วแต่เวลาเราจัดคอนเสิร์ตก็จะวัดพระบาทน้ำพุวัดพระบาทน้ำพุอะไรอย่างเงี้ยนึกออกมาเราช่วยกันมาตลอดวันเนี้ยเราได้ยินข่าววัดพระบาทน้ำพุเนี่ย
ก็จะช่วยกัน
ฉันมาทำอะไรที่นี่
พี่รู้สึกยังไงบ้างกับข่าวแบบนี้
เออ
พี่รู้สึกว่าบุญที่พี่ทำอ่ะสำเร็จไปแล้ว
อืม
จบไปแล้วได้ช่วยบุคคลนั้นๆไปแล้วพี่มีความสุขได้ทำตรงไหนนะมดดำถ้าเราไม่ศรัทธาเราอย่าทำเพราะจิตเราจะมีอกุศล
อ๋อเหรอเราจะบาป
ตรงไหนใช่ตรงไหนที่เรามีกุศลเบิกบานให้เราทำตรงนั้น
อืม
อ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าคนที่เราเสพข่าวดูข่าวตอนนี้ต้องบอกว่าวงการสงฆ์เนี่ยเป็นแบบว่ามันตกต่ำมากๆต้องยอมรับ
ค่ะ
เราทำใจยังไงสำหรับในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนเราจะปรับตัวเองยังไง
ต้องเป็นการเช็คศรัทธาตัวเองอะน็อตเข้าใจที่พี่พูดนะว่าศรัทธาเราอะอย่างรากลึกอยู่กับพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์หรือเราอย่างรากลึกกับตัวบุคคล
เข้าใจผมเข้าใจ อืม
เรารักเราศรัทธาเราเคารพแต่เราไปยึดกับบุคคลถ้าพระเอไม่โอเคฉันจะเสื่อม
ค่ะ
ศรัทธากับศาสนา
จากศรัทธากับศาสนาอย่างนี้มันยุติธรรมกับตัวเราไหม
อ่า
เพราะฉะนั้นอย่างที่พี่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะมดดำว่าพระเจ้าไม่ได้ฝากศาสนาไว้กับบุคคลฝากไว้กับพระธรรมและคำสั่งสอนพี่เองนะพี่ต้องบอกมดดำว่าทำไมพี่ถึงไม่เสื่อมศรัทธารู้ไหม เพราะพี่อะลงทุนลงแรงไปโกนหัวบวชมา2รอบแล้ว
อืมอืม
อืม
ครั้งแรก6เดือนครั้งที่2 9เดือน
โอ้สาธุ
นอนวันละ5ชั่วโมง
อืม
อืม
ปฏิบัติธรรมเดินจงกรมนั่งสมาธิดูกายดูจิตตลอดเวลา
อืมอืม
แล้วพี่ได้พิสูจน์แล้วว่าพระพุทธเจ้าคือที่สุด
อืม
เป็นมหาบุรุษของโลกใบนี้ท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่สามารถเห็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ไม่มีวันเห็นพี่กล้าพูดกับมดดำแบบนี้เลยนะท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ทางเรื่องของนามธรรมคือเรื่องของจิต
อืม
จิตที่มีอยู่จริงแล้วมันเกิดดับตลอดเวลาแล้วถ้าเราไม่ประพฤติปฏิบัติตามที่พระเจ้าสอนเราไม่มีวันพ้นทุกข์จริงๆมดดำ
ที่พี่บอกว่าจิตของเราเนี่ยเกิดดับเกิดดับเป็นล้านล้านรอบอะนะ
หนึ่งเนี่ยหนึ่งการดีดนิ้วมือแสนโกฏขณะแปลมาเป็นภาษาบ้านๆก็คือ4ล้านล้านครั้งต่อวินาที
ดีดนิ้ว จิตที่เราเกิดดับ
เหมือน
เนี่ย
เกิดดับ
ไฟนีออนอ่ะที่มันเกิดแสงไฟได้เกิดจากการติดตัดติดอย่างนี้นะ
ใช่ ไฟนีออนที่เราเห็นอยู่ตอนนี้แค่ 50ครั้งต่อวินาที
เลยรอบ อืม
ค่ะ
แต่พระเจ้าทรงเห็นว่าจิต ของสรรพสัตว์ทั้งหลายเกิดดับที่ความเร็ว4ล้านล้านครั้งต่อวินาทีและในการเกิดดับแต่ละครั้ง จิตมันเป็นแค่เป็นผู้รู้อย่างเดียว
เออ
มันมีตัวเจต เขาเรียกขอโทษนะคะมันมีตัวเจตสิกที่มาประกอบอีก เจตสิกเกิดพร้อมกันกับจิตดับพร้อมกันกับจิตมีอารมณ์เดียวกันกับจิตมีที่อาศัยเกิดอย่างเดียวกันกับจิต
อืม
Amazing ไหมพี่ต้องบอกมดดำว่าพี่ไปเรียนพระอภิธรรมกับคุณแม่นะ
อืมออมไปกับแม่
ไปกับคุณแม่จับมือกันไปกับคุณ
ไปกับแม่
คุณแม่
ใช
แม่เลย
ด้วย
่
โอ้น่ารักจัง
อภิธรรมนี่คือเรียนอะไรเกี่ยวกับ
เรียนเกี่ยวกับเรื่องของปรมัตถธรรมจิตเจตสิกรูปนิพพาน
ก็
แต่ที่เป็นเรื่องของเป็นปริยัติเป็นแบบเหมือนแกรมมาเหมือนทฤษฎี
เออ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 
อะเหมือน theory อะไรอย่างเงี้ย
เรียนมหาลัยเลยอ่ะเรียนเยอะ
อย่างนั้นนะคะแต่พี่จะบอกว่ามดดำคือพี่อะพิสูจน์กับตัวเองนะทำไมพี่ถึงรักพระพุทธเจ้าเพราะว่าพี่บอกเลยว่าพี่ไปปฏิบัติแล้วพี่รู้สึกว่าพี่เข้าใจวิธีการปฏิบัติในระดับหนึ่งละแล้ววันนี้พอพี่มาเรียนปริยัติเรียนพระอภิธรรม อ้าวตายแล้วทำไมมันตรงกันแบบนี้อะเพราะฉะนั้นพี่ถึงบอกว่าใครจะเสื่อมศรัทธากับพระศาสนาเนี่ยพี่บอกเลยว่าไม่อยากให้เป็นแบบนั้นค่ะเราอย่าเอาศรัทธาของเราไปวางไว้กับตัวบุคคลพี่ยกตัวอย่างมดดำ ถ้ามดดำ เรารักพ่อเราเนาะเรารักแม่เราแล้วเคยมีข่าวไหมว่าพ่อแม่ไม่ดีอะ
อืม อืม
ทำร้ายลูก abuse ลูกหรือ
อืม
ก็มี
ข่มขืนลูก
อ่าอ่าอ่า
เราจะเลิกรักพ่อรักแม่เราไหมพี่ถาม
ก็มี
ไม่ไม่
มดดำ
เออ
ก็ไม่
คำหนึ่ง
ว่ะ
เลิก
อืม
เออก็จริง
อ่าเข้าใจ
ไม่ใช่พ่อแม่เรานั้น
มันเหมือน ใช่ไหม
<laughs> เรารักพ่อแม่เราเหมือนเดิม
ถูกไหมเพราะว่า ทุกที่ทุกองค์กรทุกวงการมีคนดีและไม่ดีเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นเราต้องฉลาดในการที่จะแบบรู้ว่าจะประพฤติปฏิบัติตนอย่างไรมันพี่ยังบอกว่าถ้าพี่เปรียบเทียบเคสของคุณพ่อคุณแม่มดดำจะเห็นชัดเจนเลยเพราะฉะนั้นพระสงฆ์ก็เหมือนกันค่ะพระที่ท่านอาบัติปราชิกท่านน่าสงสารมากนะคะเ
อืมอืม
อืม
พราะว่าในชีวิตนี้ท่านไม่สามารถจะบวชกลับมาบวชเป็นพระสงฆ์ได้อีกแล้ว
อืม
เหมือนตาลยอดด้วน
อ๋อเหรอเขากลับมาก็ อ๋อเหรอเขากลับมาเป็นนายพระสงฆ์ไม่ได้อีกแล้ว
อืม
ปาราชิกเอาจริงๆต้องบอกว่าอาบัตินะมันมีหลายประเภทค่ะแต่อาบัติร้ายแรงที่สุดคืออาบัติ
ฮะ
อาบัติปาราชิก
ปาราชิกมีอะไรบ้างหนึ่งเสพเมถุนไม่ว่าจะเป็นกับผู้หญิงผู้ชายศพหรือสัตว์
อืม
เพียงมีมรรคยังมรรคต่อมรรคให้เพียงแค่หนึ่งองคุลีก็ถือว่าผิดข้อนี้แล้วนะคะ
อืม
แล้วก็ลักขโมยนะคะก็คือลักทรัพย์ของคนอื่นอย่างเงี้ยลักทรัพย์แล้วก็มีอะไรอีกนะ
ฆ่าสัตว์นะ
มีฆ่าคน
ฆ่าคน
แล้วก็อวดอุตริมนุสธรรมก็คืออวดธรรมที่ไม่มีในตน
อืม
อืม
นี่คือปาราชิกสี่ของพระสงฆ์ค่ะ
อืม
อืม พี่กิ๊กอย่างที่พี่บอกว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้
พิสูจน์ได้
แล้วพี่ก็ไป
ค่ะใช่
ปฏิบัติเรียนทั้งเรียนและไปปฏิบัติด้วย
ใช่
ตอนนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยจะสอนกันแบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆสำหรับคนที่เสื่อมศรัทธา
เออ
อืม
กับพระพุทธศาสนา
ใช่มันว่ามีเยอะ
จะ
มี
นะพี่
บอกเขา
เยอะ
เยอะ
ยังไงดีกว่าว่าให้ไปยึดติดกับอย่างที่พี่บอกให้ยึดติดกับพระธรรมนะแต่บางคนเขายังจับต้องไม่ได้กับคำว่าพระธรรมเนี่ย
ยังทำไม่ได้ อืม
แล้วเป็นวิชาที่สามารถบอกให้เขาปฏิบัติได้ง่ายๆเนี่ยจะบอกยังไง
พี่อยากจะบอกว่าอันนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่บอกเลยค่ะว่าสิ่งที่เป็นศัตรูร้ายกาจกับพวกเรามากที่สุดน่ะมันไม่ใช่บุคคลอื่นๆแต่มันคือกิเลส
ครับ อืม
กิเลสที่อยู่ในใจของพวกเราทุกคนค่ะความโลภความโกรธความหลงตัณหามานะทิฏฐิอุปทานความยึดมั่นเห็นผิดในสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง บุคคลที่เขาอาบัติปราชิกเนี่ยต้องขอบคุณบุคคลเหล่านี้นะคะที่เขาเป็นครูทำให้เราเห็นว่าเมื่อใดก็ตามแม้จะเป็นพระสงฆ์ศีลไม่ครบก็มีปัญหาปุถุชนอย่างพวกเราก็ตามที่เป็น
ครับ
อืม
ฆราวาสถ้าเมื่อใดก็ตามศีลห้าไม่ครบชีวิตก็ย่อมมีปัญหาเช่นเดียวกันใช่หรือไม่
อืม อืม
อืม
ถามว่าทุกวันนี้เนี่ยเหตุการณ์บ้านเมืองต่างๆที่มันเกิดขึ้นมากมายเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากการที่บุคคลเหล่านั้นที่เป็นผู้นำ มีความโลภความโกรธความหลงที่เยอะเกินไปใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมน็อต
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พิสูจน์ให้ได้เห็นว่าศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดในวัฏฏะสงสารนี้ของเรามันไม่ใช่คนอื่น
อืม
แต่มันคือไอ้ตัวกิเลสเหล่านี้แหละง่ายๆ
ของตัวเราเนี่ยแหละ
ความโลภความโกรธความหลงเหล่านี้ที่เราจะต้องเพียรประหัตประหารเขาเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเจ้าสอนก็คือว่าเมื่อใดก็ตามนะที่ตัณหาหรือความทะยานอยากเราลดลงความสุขเราจะมากขึ้นเมื่อใด
อืม
อืม
ก็ตามนะที่กิเลสเราลดลงความสุขเรามากขึ้นอยากรู้ว่าจริงไหมต้องลองทดสอบด้วยตัวเอง
อืม
ถ้าอยากจะรู้ว่าเอางี้ค่ะที่พูดง่ายๆเลยนะ ถ้านักการเมืองไทยทุกคนมีศีลห้าท่านว่าประเทศไทยของเราจะเป็นอย่างไรคะขอคำตอบค่ะ
อืม
ก็คือก็ดีขึ้น
ก็คงจะดีมาก
ก็ดีขึ้น
ก็ดีขึ้นแล้วจะเจริญไหมคะ
ศีลห้ามีอะไรบ้างเผื่อเขายังไม่เข้าใจกัน
ศีลห้า
อืม
ไม่ฆ่าไม่ลักไม่พูดผิดในกาไม่พูดปดไม่ดื่มสุราค่ะอ่ะ
อ่า
อืม
อืม
พี่กิ๊กพูดกับมดดำธรรมดานะเอา
อืม
ฮะ
เพลนเรา ธรรมะคือสัจธรรมความเป็นจริงที่เราสามารถ
ปฏิบัติได้
พูดได้ง่ายๆเลยมันถามว่าถ้านักการเมืองไทยศีลห้าบริบูรณ์ประเทศชาติเจริญ
อืม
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 แล้วถามว่าเราจะไปบังคับให้นักการเมืองไทยทุกคนมีศีลห้าได้ไหมคะ
ไม่ได้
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 แล้วเราบังคับใครได้คะ
ไม่ได้
บังคับตัวเราเองไง
ได้ตัวเอง
นั่นน่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้บ้านเมืองเจริญเราไม่ต้องไปชี้นิ้วบอกคุณต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เรา
อืม
เราทำด้วยตัว
เริ่มที่
ทำที่ตัว
เราเอง
ตัวของเราเองก่อนค่ะ
เราเองนี่แหละ อืม
พี่จะบอกว่าการที่เรารักษาศีลห้านะคะทำดีคิดดีพูดดีและมีโอกาสได้เจริญสมาธิภาวนาแล้วก็ฟังธรรมะหรือ น้อมนำสิ่งที่พระเจ้าสอนมาประพฤติปฏิบัตินะคะมันจะทำให้กระแสชีวิตของเรามีความสุข
อืม
เมื่อเรามีความสุขเรามีสิริเรามีกุศลเรามีบุญสิ่งเหล่านี้มันจะเผยแผ่ไปถึงบุคคลที่อยู่เคียงข้างเรา
ค่ะ
และจะส่งต่อพลังแห่งความรักความปรารถนาดีนี้ไปถึงสังคมประเทศชาติและโลกใบนี้ของเราค่ะ
อืม
กับแม่พี่
ค่ะ
ถือว่าเป็นแม่ลูกที่แบบว่าเป็นคู่ธรรมะกันเลย
ค่ะ
พี่เคยสัมภาษณ์ตอนนั้นแม่ไม่ได้มามั้งบอกว่าจะทำทุกวันให้เหมือนวันสุดท้าย
คุณแม่ก็จะเป็นแบบนั้นค่ะ
คือยังไงคะ
ทุกวันนี้เนี่ยเราเจอกันเราคุยกันเราจะคุยกันแต่เรื่องธรรมะนะมดดำเราแทบ
อืม
จริงเหรอกับแม่เหรอ
เพราะว่าต้องท่องพระอภิธรรมไงโสมนัสสสาคตังทิฏฐิคตะ
ใครชวนใครไปเรียน
ใครเออ
ตอนนั้นไปตั้งแต่เป็นแม่ชี
อืม
อ่า
เราก็ชวนแม่ไปเป็นเพื่อนเสร็จแล้วครูบาอาจารย์ก็ชวนก็เลยไปด้วย
ค่ะ
อ๋
กันค่ะ
อ๋อก็เลยไปกันสองคนแม่
ก็เลยเรียนด้วยกันเ
อก็เลยโน้มมาทางนี้
ลูก
ลย
ด้วยกันเหมือนกัน
ทุกวันนี้เจอกันก็
คุยท่อง
ท่องกัน
สนทนาธรรม
สนทนาธรรมกัน
สนทนาธรรมกันเหรอ
เพราะตอนนี้การเรียนเนี่ยมันก็สำหรับคนที่มีอย่างแม่ผมก็ไปเรียนเนาะเรียนเป็นสิบสิบปีเลยมันเหมือนว่ามันมีอะไรให้ทำอะเน
ค่ะ
ใช
อะใช่ไหมมันมีแบบว่า
่
challenge ให้ทำในทุกๆวันเหมือนเข้าสอบอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
อย่างคุณแม่เป็นยังไงบ้างครับไปเรียนพระอภิธรรม
แต่ก็ต้องบอกว่าการที่ลูกน่ะได้ เชิญชวนไปเรียนพระอภิธรรมนะก็เท่ากับให้โอกาสแม่เจริญกุศล
โอ
อืม้
เพราะว่าการไปเรียนเนี่ยรู้สึกเลยว่ามีความสุข
อืม
เหรอฮะ
ค่ะมันเป็นความสุขที่แปลกมากเลยนะตอนต้นก็รู้สึกเราจะทำได้เหรอเราสูงอายุแล้วเราจะเรียนได้ยังไงอะไรเงี้ย
ครับ
แต่พอไปเข้าเนี่ยจะรู้เลยว่า วันนี้เราก็อยากไปพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาอีกวันหนึ่งเราก็เหมือนอยากไปทำให้เราค่อยๆประเมินได้ว่านั่นแหละคือความสุข
อืม
ที่เราได้รับจากการไปเรียน
อืม อืม
ได้พบกัลยาณมิตร
ครับ
อืม
ได้พบกัลยาณมิตรทั้งเป็นระดับว่า ทุกวัยนะที่เรียนด้วยกันรวมทั้งครูบาอาจารย์ที่สำคัญที่สุดคือวิชาพระพุทธเจ้า Amazing
เหรอฮะ Amazing ยังไงครับแม่
Amazing จริงๆ
Amazing ในที่นี้หมายความว่าเราเรียนเราเคยมีความรู้ความ โอกาสที่จะเรียนทางโลกเนาะวิทยาศาสตร์มันก็เป็นเรื่องสสารพลังงาน
อืม
แต่นี่คือเป็นเรื่องนามธรรมอะเรื่องจิต
อืม
ค่ะ
ซึ่งจับต้องไม่ได้ท่านจัดจำแนกจิตได้ถึง121ดวง
อืม
ในคนทุกคนเนี่ยจะมีจิตอย่างนี้121ดวง
เหมือนกันทุกคนมีเหมือนกันหมด
คือความรู้สึกหรือเปล่าคะ
คน
ไม่ใช่
ลักษณะประเภทของจิตที่จะเกิดกับเราเนี่ย
เอาประเภทของจิต
เนี่ย
สามารถเกิดได้ทั้งหมด121ประเภท
อ๋อ
แต่ว่ามีทั้งแย่ที่สุดแต่โลภโกรธหลงเนี่ยจนกระทั่งสามารถบรรลุธรรม
อืม
เป็นมรรคจิตผลจิตได้
เป็น
อืม
ก็คือบรรจิตชั้น
อรหันต์
ใช
สูงอย่างนั้น่นะ
มีหมดเลยนับกันเนี่ยเพราะเรานึกว่าโอกาสที่เราได้มีความโอกาสที่ได้รู้เรื่องเหล่านี้นะ
ใช่
มันเป็นเรื่องที่เป็น
ยากมาก
ยากและโอกาสดีที่สุดในชีวิตแล้ว
แล้วมันได้นำมาใช้มาปฏิบัติด้วยไหมได้มาใช้ไหมคุณแม่
ในชีวิตประจำวันเรายังไงแม่
เอามาใช้ได้สิคะเพราะว่าวันที่เราทุกครั้งที่เรารู้สึกว่า
ค่ะ
เราอยากแล้วเราอยากจะโกรธ
อืมอืมอืม
อยากจะโกรธ
มันอยากจะโกรธพอมันโกรธเนี่ยมันจะอยากโกรธก่อน
เวลามีอารมณ์ไง
อ่า
อืม
อืมใช่
มัน
อ๋อ
อ่าอ่า
รู้ตัว
เรียนรู้ขณะจิตของตัวเอง
อ่าอ่าอ่าใช่อ่ะ
รู้ว่านี่คืออยากจะโกรธ
อืม
แล้วเราก็จะรู้ว่า จิตตัวดวงไหนเจตสิกดวงไหนเพราะต้อง100 กว่าดวงเนาะ
อืม
อะไรมันประกอบกัน
ค่ะ
แล้วตรงนี้แหละค่ะทำให้เราหยุด เว้นวรรคนิดเดียวความโกรธก็ดับ
มันก็จะอ๋อเหรอ
อืม
เออก็ใช่ถ้าสมมติ
ก็จริง
หายใจลึกๆก็พอ
เออก็จริง
จริง
<laughs> มันช่วยได้
เขาบอกว่าแค่แบบว่าเวลาถ้าสมมติจะปี๊ดอยู่ลองแค่ดื่มน้ำเปล่าหรือดื่ม
มันปี๊ดนิดเดียว
หรือนับ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
1 ถึง 100อ่ะที่เขา
นับหนึ่ง
ใช่
บอกกันนับ1 ถึง 10อ่ะ
มันก็จะทำให้เย็น
หายใจเข้าออกแป๊บเดียว
หรือก็แบบ อย่างเงี้ยก็โอเคแล้วถูกต้องไหมฮะ
ก็เป็นเรื่อง เกิดดับตลอดเวลา
ใช่แต่ว่ามันจะรู้จักเจตสิกมี52ดวง
เปลี่ยนแปลงตลอด
อืม
52ดวงนี้มันจะมีอยู่7ดวงที่มันจะเกิดดับกับจิตของเราตลอดเวลาแล้วนอกนั้นมันจะเป็นสังขารที่มาปรุงแต่ง สนุกมากมดดำพี่บอกเลยพี่ไปเรียนพี่ Amazing ว่า โหวิทยาศาสตร์ทางนามธรรมบอกเลยว่าพระพุทธเจ้าคือที่สุด ยิ่งเรียนยิ่งละเอียดลึกซึ้งมากๆอะค่ะ
แล้วการที่เราเรียนรู้จิตเราได้ทุกๆครั้งแล้วสามารถดับมันได้ตลอดท่วงทันเนี่ยมันทำให้ชีวิตเรามีความสุขยังไง
ค่ะ มีความสุขมากเลยกิเลสพอดีกรีมันเบาบางลงนะน็อตคือเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำประโยชน์มากกว่าเราไม่อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรแล้วที่สุดของเราคือความพ้นทุกข์ไม่อยากเกิดไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากตาย
มันจะมาเองตามลำดับ
แม่เหรอที่แม่คุยกันบอกว่าบ้านนี้ไม่เคยคือบ้านนี้ไม่ได้ถือคุยเรื่องความตายอะไรกันคือเตรียมตัวเลย
แล้ว
ก็พอเราเรียนเรามีองค์ความรู้ความรู้ทำให้เรารู้วิธีคิด
ค่ะ
พอเรารู้วิธีคิดก็จะมีวิธีการจัดการความคิดตนเอง เพราะว่าสิ่งที่แน่คือไม่แน่นอนใช่ไหมสิ่งที่
อืม
อืม
แน่คือไม่แน่ความตายเป็นอะไร เป็นความตายเป็นสิ่งที่ไม่แน่
ค่ะ
จะเดี๋ยวนี้พรุ่งนี้กี่ชั่วโมงข้างหน้าดังนั้นเนี่ยการเตรียมตัวที่ดีที่สุด คือการระลึกรู้ตลอดเวลาว่าโอกาสที่เราจะตายเนี่ยมันมีได้ตลอดเวลา
อืม
ดังนั้นเนี่ยการเจริญ ความคิด อะไรของตนเองเนี่ยจึงต้องมีมรณานุสติอยู่ตลอดเวลา
แล้วนี่สำคัญเพิ่มเติมนะมดดำรู้ไหมไปเรียนจะได้เห็นว่าโอ้โหตอนจะตายนี่มันน่ากลัวมากเลยนะ
เรา
ทำไมอ่ะ
ชวนะมันเกิดแค่5ชวนะ
คืออะไรคะ
คือมัน
คืออะไรคะ
ชวานะ คืออะไรคะ
แค่จะบอกว่าปกติอะ
ชว
ศัพท์เทคนิคศัพท์เทคนิค
เราเสพอารมณ์อะทุกวันนี้ที่เรายังมีแบบมีสติสัมปชัญญะอยู่ยังไม่ตายเนี่ยจิตมันจะเสพอารมณ์ทั้งหมดอะ7ขณะ7ขณะนะเสพอารมณ์ยิ่งเจตนาในการทำกรรมมันดีกรีรุนแรงมากแค่ไหนเนี่ยพี่บอกเลยยังไงทำกรรมไม่ดีชาตินี้ก็ต้องรับ
ไม่ต้องรอชาติหน้า
ไม่ต้องรอพี่การันตีเลยเพราะไปเรียนพระอภิธรรมมันเป็นแบบนั้นเสร็จแล้วพอก่อนจะตายเนาะจริงๆอยากเล่านานกว่านี้แต่ว่ากลัวเวลามันหมด
ได้อันนี้นิดหน่อยได้ค่ะ
อันนี้นิดหน่อยได้ใช่ไหมทีนี้พอก่อนจะตายอ่ะจิตมันจะเข้าสู่โหมดที่มันเป็นภวังค์ภวังค์นี่มันไม่ใช่เออเบอร์เบอร์นะแต่มันจะเป็นการรักษาภพอ่ะแล้วตอนนั้นนะพอชวนะมันเกิดแค่
ค่ะ อะไรคือรักษาภพคะ
5คือตัวคำว่าภวังค์แปลว่ารักษาภพ ทีนี้รักษาภพก็คือว่าภวังค์นี่มันไม่ใช่เบอร์เบอร์เออนะแต่ว่าจิตเวลามันขึ้นวิถีจิตมันจะมีตัวที่มันรักษาภพด้วยคือพี่จะบอกว่าละเอียดมากอ่ะ
จะเลือกไปทางไหนอะช่วงนั้นอะ
มันจะเป็นแล้วตอนนั้นน่ะคือสติสัมปชัญญะมัน จะน้อยมากแล้วเพราะฉะนั้น
ตอนที่เราใกล้จะตาย
ใช่แล้วมันจะ pop up ขึ้นมาอะไรนั่นแหละที่จะไปเกาะตอนจิตสุดท้ายอ่ะ
อ๋อ
ที่เขาบอกว่ามันจะเป็นเหมือนดูหนังแล้วเราทำอะไรไม่ได้ได้แต่
เป็นภาพ
ใช่
ดู
เหมือนภาพ flashback
ได้แต่ภาพว่าเราทำอะไรมันจะเป็นเหมือนภาพตั้งแต่วันที่เราเกิด
ใช่
จนวันที่เรา
แล้วแต่คนบางคนกรรมอารมณ์เกิดขึ้นบางคนกรรมนิมิตเกิดขึ้นบางคนคตินิมิตรู้ว่าชาติหน้าจะไปไหนแล้วมันอยู่ที่ว่ามันจะเกาะอะไรไป
แสดงว่าทุกคนก็จะเห็นเป็นเหมือนเขาบอกเหมือนนะดูหนังจอยาวอย่างเงี้ย
เป็น
เล่าไปเรื่อย
เหมือนสไลด์
เป็นอย่างนั้น
ๆเหมือนเป็นการทบทวนรีวิวชีวิตที่ผ่านมา
เลื่อนไปเรื่อยๆ
เป็นอย่างนั้นก็ได้
และตอนที่เราจะไปเนี่ยอยู่ที่ว่าเราเห็นภาพอะไร
ไม่อยู่ที่เราเลือกจะไปทางไหน
ใช่ จะไปทางไหนแต่
มันอยู่ที่การฝึกมันต้องฝึกไง
มันต้องฝึกไง
อ๋อที่เขาบอกมันต้องฝึก
มันต้องฝึก
มันต้องฝึก
มันต้องฝึกตลอด
เพื่อในอนาคตเราจะได้ไปให้ทางที่ดีขึ้น
ใช
จ่ริงๆเราไม่ได้ตายไปไหนนะจิตเรายังเหมือนเดิมวนเวียนไปอยู่ตลอดเวลา
ใช่และที่สำคัญน่ะกับมดดำรู้ไหมพอเราตายปุ๊บมันเกิดทันทีมันจุติพอมันจบปุ๊บมันปฏิสนธิทันทีเลย คือที่
ว่าเราจะเกิดเป็นอะไร
มันก็นั่นแหละ
ถ้าตายตามอายุขัยนะ
ก็จิตสุดท้ายอ่ะถ้าตายด้วยความโลภโลภอยากได้กลายเป็นเปรตตายด้วยความโกรธไปเป็นสัตว์นรกตามด้วยความหลงไปเป็นสัตว์เดรัจฉานอย่างเงี้ย มดดำเข้าใจไหม
อะไรอ่ะ
อ่ะ
เราตายแล้วจะเกิดเป็นอะไรอ่ะเรา
กูฟังแล้วกูนอยอยู่เนี่ย
ก็ต้องฝึกไงก็ถึงบอกต้องฝึกมันต้องฝึกมัน
ต้องฝึกต้องฝึก
หมายว่าจิตในขณะที่เรา
ต้องฝึกเนอะ
นอยเนาะ
ใกล้ตายเนี่ยเราจะต้องฝึก
คือตอนนั้นไปฝึกตอนจะตายไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
มันไม่ได้เราต้องฝึกตอนนี้
เพราะชวนะมันจะเหลือแค่
ก่อน
ฝึกตอนเป็น
ห้า ต้องฝึกตอนเป็น
ฝึกตอนเป็นเขาถึงเตรียมพร้อมความตายไง
อ๋อนั่นเป็นที่เขาบอกว่าต้องไปปฏิบัติไปฝึก
อ๋อให้เตรียมพร้อม
ต้องเตรียม
ใช่
ปฏิบัติไปฝึกที่เขา
พร้อมไง
ใช่
เรียกว่าทำไมต้องไปใส่ชุดเก่าไปปฏิบัติไปฝึกปฏิบัติ
ใช
เพราะว่า
่
เขา
ฝึกที่จะเตรียมตัวว่า
ออกไปเตรียมตัวว่าวัน
ไปเตรียมตัว
เพราะวันนั้นทุกคนต่อให้คุณเป็นอภิมหาเศรษฐีต่อให้คุณเป็นใครก็แล้วแต่วันนั้นมันมาถึง
ใช่
ใช่
แล้วเรามีโอกาสเลือกที่จะไปที่ทางที่ดีกว่า
แล้วถามว่ากรรมปัจจุบันที่เราทำอ่ะเราอยากได้อะไรล่ะถ้าวันๆบ้าอยู่แต่กับยศทรัพย์อำนาจยศทรัพย์อำนาจอยากนู่นอยากนี่ตลอดเวลาแล้วตอนจะตายแล้วมันจะไปไหนล่ะมันก็อยากยศทรัพย์อำนาจแล้วตายด้วยโลภหรือโกรธหรือหลงคุณไปทุคติวินิบาตนรกคุณจะเอาหรอ
ว้าย
เหมือนเขามีคำเล่านะในพระไตรปิฎกนะใช่ไหมที่ค้างคาวนอนฟังพระสวดมนต์อยู่แล้วก็เผลอหล่นลงมาตายไปเป็นเทวดาเลยจ้ะ
ใช่อันนี้แหละฟังพระอภิธรรมนี่แหละ
<laughs> ก็มีแล้วแต่ขณะจิตณเวลานั้นเราคิดอะไร
ใช่ไง
เพราะฉะนั้นวันนี้ต่อให้มีข่าวอะไรเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้แหละมันมีความจริงที่เกี่ยวกับธรรมะมันมีอยู่เยอะจริงๆ
ใช่ค่ะ ทุกวันนี้มีข่าวเยอะมากเราอย่าเอาแต่เสพเพราะเราเสพปุ๊บอารมณ์มันจะพุ่งพล่าน มีหงุดหงิดมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มันต้องยึดมั่นให้ถูกจุดอ่ะ
ต้องศึกษาเห็นเขาเหล่านั้นขอบคุณที่เขาเป็นแบบอย่างไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีให้กับเราเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากดีเราก็เลียนแบบคนที่ดีๆถ้าเราไม่อยากผิดพลาดเหมือนเขาเราก็เห็นเขาเป็นครูขอบคุณเขาแต่อย่าไปเหยียบย่ำซ้ำเขานะคะเพราะพี่กิ๊กบอกเลยว่าทุกคนทำผิดพลาดได้แล้วเราควรใช้โอกาสในการลุกขึ้นแก้ไขความผิดนั้นๆของเขาด้วย
อืม
เอาละ
ค่ะ
พี่กิ๊กจ๋าแต่ต้องยอมรับพี่กิ๊กเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าโอเคละฟังอย่างนี้ปุ๊บเฮ้ยก็สบายใจขึ้น ก็สบายใจขึ้น
พูดจริงๆนะอย่าอวยว่าสบายใจขึ้นนะ
อ่ะจริงๆอันนี้พูดตรงๆ ก็สบายใจขึ้นว่าเอ้ยโอเค
วันเดียวแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องคิดเหมือนเดิมอ่ะ
มันก็
เปลี่ยนมึงก็เปลี่ยน
ก็ต้อง
นี่ไงเป็นชั่วขณะจิต
ยาก เป็นแค่นี้แหละนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เหมือนเดิม
เป็นได้แป๊บเดียวชั่วขณะจิต
แค่ชั่วขณะนิดก็เป็นมหากุศล
เป็นกุศล
ก็เป็น
จิต
แล้วอีนั่น
บุญแล้ว
นี่
แล้ว
ก็เป็นกุศลแล้วกูเป็น
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
มหากุศลจิต
กุศลแล้ว
กุศลแล้ว
ก็เป็นพื้นฐานของฌานอภิญญา
อย่างน้อยได้เริ่ม
กูเป็นแล้ว
มรรคผล
อย่างน้อยได้เริ่มอย่างน้อยได้เริ่ม
กูเริ่ม ถ้าอย่างนั้นแบบจริงๆนะรู้สึกว่าตัวเองผิดจริงๆถามอีรุติ พระเธอฉันถวายจีวรเสร็จเธออย่าไปให้ผู้หญิงนะฉันพูดอย่างนี้นะ
แล้วพูดกับพระเหรอ
พูดกับพระสิเธอ
พูดกับพระ
พระทำไง
ก็จะทำใจไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
พระ ท่านจะบอกว่าไง
ก็วันพระหนึ่งวันนั้นผ้าไตรจีวรมานานด้วยแหละเดี๋ยวค่อยเล่าวันหลัง
อ่าอ่าอ่า
นะคะ